วัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซีนะคะอู้ยคุณแม่ผอมาเดินงานเองเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้ว
มาซื้ออุปกรณ์เตรียม
ซื้ออุปกรณ์เตรียมกีฬา
เตรียมกีฬาค่ะ
มีอะไรบ้างจ้าวันนี้
เดี๋ยวจะมาซื้อปูนขาว
ค่ะ
แล้วก็เชือกฟางอะไรวะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยถุงดำมีเปล่าไม่รู้
อ่า ถุงดำคุณนายแม่นะคะ มาเดินงานรอนะคะ
เออ
น้องๆก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่หลับที่นอนน้องๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เราออกมาซื้อของเพื่อนคุณแม่ก่อนนะคะ
ซื้อฟางค่ะเชือกฟางเดี๋ยวไปดูได้เลยใช่ไหมคะ
ดูเชือกฟางจ้า
นี่ เราเอาเป็นม้วนใหญ่อย่างนี้เอาสีอะไร เอาสีเดียวหมด
เลือกเลยแม่สีสีรวม
เอารวมไหม
ใช่เอารวม เอาหลายสี แต่ว่ามันมีทีมสีสีฟ้ากับสีชมพูหรือว่าจะเอาสองสี
เขียวเขียวกับชมพู
เขียวกับชมพู แต่เอารวมก็ได้นะปีที่แล้วเราก็เอารวม
ใช่ก็เพราะแม่จะบอกว่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ได้ก็อันนี้คือสีฟ้าสีเดียว
อ่า แล้วก็สีแดงสีเดียว ข้างบนอ่ะ
เออเออแดงไม่ได้แดงนะมันแข็งมันยีไม่ได้แต่อันนี้มันน่าจะยีดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยอันไหนยีดีกว่ากันเนี่ย
ยี่ดีกว่าต้องเป็นแบบอย่างนี้
เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือจะสีฟ้าเฟียวไป เรายังไงดี
โทรหา ก็ได้แล้วนะคะ เชือกฟางเราจะไปทำปอมปอมเชียร์ คุณนายแม่จัดการให้ สุดยอดมาก
แล้วก็ ปูนขาว ห้าห้าถุง
ห้าถุง เตรียมสถานที่นัดกันช่วงเย็น หลังจากที่แบบว่าเข้านี่พักผ่อนนิดหน่อยนะคะ
ทุกคนก็จะมาซ้อมพร้อมเพรียง
น้องๆก็ทยอยเดินทางมาถึงแล้วก็ทีมแดนเซอร์ก็ถึงแล้วรุ่นนักร้องก็ถึงแล้วนะคะ
เหลือทีม นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีนะคะ
นักดนตรีกำลังเดินทางมานะคะ
อะไรแบบนี้
นี่ เราซื้อของเดี๋ยวเราจะไปขนขึ้นรถ กันนะจ๊ะ มาซื้อของเหมือนเราเอารถกระบะมาเลย
แล้ว แล้วดูรถค่ะ
รถเล็กนะแม่ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรอของอีกเพิ่มเติมนะคะว่าจะได้อะไรอีกเราจะพาเดินดูน้องๆที่หลับที่นอนน้องๆพักผ่อนกันยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราของก่อนนะคะ
เดี๋ยวพาดูอีกทีนึงจ้ะ
บรรยากาศของงาน
มันเลยกัน
บรรยากาศของสถานที่ด้วยค่ะ
อ่าเลยอย่างไรลำโพงกิ้งเดี๋ยวแล้วแม่จัดให้นะคะเวทีแล้วก็เครื่องเสียงมาแล้วนะคะ
เรเลมิตั้งเลยค่ะโทรสั่งเมื่อคืนค่ะ
<laughs> เออเลย
โทรสั่งเมื่อคืนมาเลย
สุดยอดมากนะคะ
มันแคบ
นี่นะคะเอาของมา
วางครับเอาเอานี้เอาไว้ข้างหน้า เออ อันนี้มาข้างหน้าคุณขาไปข้างหลังเลย ประหนึ่งว่ารถสิบล้อมานะคะ
<laughs> ซื้อของแบบว่า
คือของไม่เกรงใจ
อันนี้ปูนขาวนะคะ เราจะไปทำเส้นสนามนะคะ
อันนี้เดี๋ยวก็รอน้องๆมาช่วยทำสนาม
ช่วงเย็น สุดยอดมากค่ะแม่ Let's go ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรา โอเค
ก็ได้แล้วนะคะ เชือกฟางเราจะไปทำปอมปอมเชียร์ คุณนายแม่จัดการให้ สุดยอดมาก
แล้วก็ ปูนขาว ห้าห้าถุง
ห้าถุง เตรียมสถานที่นัดกันช่วงเย็น หลังจากที่แบบว่าเข้างีบพักผ่อนนิดหน่อยนะคะน้องๆก็ทยอยเดินทางมาถึงแล้วก็ทีมแดนเซอร์ก็ถึงแล้วรุ่นนักร้องก็ถึงแล้วนะคะ
ทุกคนก็จะมาซ้อมพร้อมเพรียง เหลือทีม นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีนะคะ
นักดนตรี กำลังเดินทางมานะคะ นี่ เราซื้อของเดี๋ยวเราจะไปขนขึ้นรถ กันนะจ๊ะ มาซื้อของเหมือนเราเอารถกระบะมาเลย
แล้ว แล้วดูรถค่ะ
รถเล็กนะแม่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรอของอีกเพิ่มเติมนะคะว่าจะได้อะไรอีกเราจะพาเดินดูน้องๆที่หลับที่นอนน้องๆพักผ่อนกันยังไงนะคะเดี๋ยวพาดูอีกทีนึงจ้ะ
เดี๋ยวเราของก่อนนะคะ บรรยากาศของงาน
อ๋อบรรยากาศ
บรรยากาศของสถานที่ด้วยค่ะ
อ่าเลยอย่างไรลำโพงกิ้งเดี๋ยวแล้วแม่จัดให้นะคะเวทีแล้วก็เครื่องเสียงมาแล้วนะคะ
เนรมิตตั้งเลยค่ะโทรสั่งเมื่อคืนค่ะ
เออเลย
โทรสั่งเมื่อคืนมาเลย
ยอดมากนะคะ
มันแคบ
นี่นะคะเอาของขึ้น
วางครับเอาเอานี่เอาไว้ข้างหน้า เออ อันนี้มาข้างหน้าคุณขาไปข้างหลังเลย ประหนึ่งว่ารถสิบล้อมานะคะ
<laughs> ซื้อของแบบว่า
ซื้อของไม่เกรงใจ
นี่ปูนขาวนะคะเราจะไปทำเส้นสนามนะคะ
อันนี้เดี๋ยวก็รอน้องๆมาช่วยทำสนาม
ช่วงเย็น สุดยอดมากค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
Let's go ค่ะ
โอเค
บ้านวันนี้จัดบุฟเฟ่นะคะ
มาดูแลกลัวขาดตกบกพร่อง
อ่าคุณแม่ผู้เป็นทุกอย่างนะคะวันนี้ขอบคุณบอลนะคะ
ขอบคุณบอสด้วยขอบคุณบอสด้วย
ขอบคุณบอลนะคะ
เพราะว่าเธอไม่รับโทรศัพท์ ดึกดื่นป่านนี้แล้วเธออยู่ไหนนะฉันก็
แม่ทานหรืออะไรยัง
ไม่ไม่ทานไม่
นี่นะคะ อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่อยากจะเสียเธอไปฉันคงจะทนไม่ไหวได้โปรดเห็นใจฉันบ้าง
นี่นะคะหมูกระทะ แซ่บมากเพิ่มพลังนะคะหลังจากที่เรา มาถึงชลบุรีนะคะทำอุปกรณ์เสร็จแล้วก็มาเพิ่มพลังนะคะขอบคุณบอลนะคะ
ให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมากเพียงใด ก็เพียงแค่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงแต่ฉันจะตามกลับไป
ทานเยอะๆนะคะทานเยอะๆกันค่ะทานเยอะๆทานเยอะๆ
ฝ่าย entertain ลูกลูกกลัวลูกๆไม่อิ่ม
อุ้ยวันนี้เขาไม่มีหมูหันเหรอ ปกติเขาจะมีหมูหันด้วยนะ
I need you
เออ
I really need you right now
หมูกระทะหมูกระใจนะคะผม
ยังใหม่
มีสองสามตัวนะคะ
ฝากพีเตอร์
มีโต๊ะฝั่งนู้นด้วยนะคะ ขอบคุณบอสนะคะ โต๊ะนี้พิเศษสุดโต๊ะ วี ไอ พี
ตัวตีมาไงไม่กินเลย
ทีมงานโต๊ะ วี ไอ พี น่ารักมาก ขอบคุณไอติมจากพี่นกกับพี่แต๊กด้วยนะคะ มาให้น้องๆทีมงานเราเล่นกีฬาพรุ่งนี้ฮอนๆกับกินไอติมเย็นๆเนาะ
หกร้อยกระปุก
ยอดมาก อะไรนะแม่
หกร้อยกระปุก
<laughs> สุดยอดมาก
พี่แจ๊คไม่ได้
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอง
ทักทาย
อันนี้อันนี้อ่าเป็นฝ่ายดูแลแขกบ้านแขก
ขอบคุณผู้สนับสนุนเรานะคะ เ
อ่
เมือง
ออ
าแผนกต้อนรับ
ไปเรือต้อนรับ
แผนกต้อนรับ reception
แม่ อันนี้แค่ออเดิร์ฟแล้วนี่
เออเออ
เดิมมานี่เราเต็มที่แล้วนี่
พี่เดย์บอกว่าขอโบกธงขาววันนี้
วันนี้ลางานแล้ว
เงินล่างาน
วันนี้
แม่ระวังบ่แพ้วบอกเจ้าคือยังได้ไรเด้อมื้อนี้เราบอกว่าเอาคุณว่าสุราออกบ่แล้วว่าซะ
เบา
เนอะ
เจ้าก็อีบูมเจ้าก็อีบูม
ๆว่า อันละวาน เอาคือว่าดีๆลาออกแล้วว่าสันว่า
เออ
เขาคือว่าดีๆลาออก
แม่แม่จะวางสั้นบ่พี่
นี่นะคะขอบคุณนะคะ
อบอุ่นนะคะบอสน่ารัก
พี่นกกับพี่แจ็คนะคะใจดีกับน้องๆทีมงานมากๆเลยนะคะ
ให้เขาตลอดนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็มีพวก
สามกระบวน
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ทีมงานเราเหมือนเดิมนะคะ ทำกิจกรรมเสร็จบอสกับแม่ยุ้ยก็พาทีมงานเรามาเลี้ยงเนื้อย่างนะคะ หลายโต๊ะเลยพี่น้องหนึ่งสอง สามสี่ ก็สี่ห้าโต๊ะนะคะแบบโต๊ะยาวเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นนักร้องนะคะ แดนเซอร์ ทีมงาน costume เบื้องหลังแล้วก็คุณแม่
ทานเยอะๆนะคะ ขอบคุณบอสด้วยนะคะ ที่ดูแลทีมงานได้อย่างเต็มที่นะคะ
นี่ ปีที่แล้วก็เหมือนกัน
ใช่ปีที่แล้วก็เหมือนกันปีที่แล้วก็ร้านนี้นะคะแล้วก็มีแบบทีมงานของเราหลายโต๊ะนะคะโต๊ะนี้โต๊ะนี้
อบอุ่นนะคะอบ
นะคะแล้วก็โต๊ะโน้น อ่า ทีมงานแดนทีมงานเบื้องหลังต่างๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะต้องขอขอบคุณ
แม่ไม่กินหรอ
เราชื่อว่าร้านโฟกัสหมูกระทะ
แม่ไม่กินหรอ
แม่ไม่กินแม่สั่งไปเดี๋ยวไปกินกับยุ้ยกับ
สั่งที่โรงเรียนแล้ว
ใช่
เพราะว่าแม่ยุ้ยเพราะว่าแม่ยุ้ยถ่ายอยู่พูด
แม่แม่ยุ้ยอยู่ทางนู้น
บรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็ แม่เด้ กับแฟนพี่โน้ตพี่แต๊กนะคะพี่โป้งนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่โอ๊ตพี่เยานะคะ
วันนี้เขาไม่มีหมูหันเหรอ
โอ้พ่อลุงแม่ เว้ย แน่นอนดีๆเว้ย โชเฟอร์เฮาเนาะ ที่ยังใหม่เปล่าพิษเด้อ วันเอ้ยส่งผมอย่างนี้อยู่แต่เมื่อคืน
ไว้ครับไว้
เจ๊จูโตอีหลีวะ
เอาไว้มืออื่น
เอาไปมือเลย แล้วก็พี่หมีนะคะ โอ้คุณมากมาย เบอร์ตอนนี้มันก็ได้กุ้งสวยแต่ว่า ยังมียำเนาะ เงี้ยแล้วเงี้ยแล้ว แพรรี่น้ำหาอย่างแพรรี่
ไปแบบ
น้ำหาอย่าง
ไม่ตหลังมือกำลังแน่มาเป็นสูตรบอก
แล้วก็พี่โอ๊ตพี่เยาแล้วก็พี่มุ้งมิ้งพี่พงษ์นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะพี่นพพี่นพพี่แต๊ก พี่นพพี่แต๊กไม่ได้ ทักทาย
อันนี้อันนี้เราเป็นฝ่ายดูแลแขกบ้านแขกเมือง
เอ อแผนกต้อนรับ
แผนกต้อนรับ reception
แม่ อันนี้แค่ออเดิร์ฟได้นี่
เออเออ
เดิมมานี่เราเต็มที่เลย
พี่เดย์บอกว่าขอโบกธงขาววันนี้
วันนี้ลางานแล้ว
เงินล่างาน
วันนี้
แม่ระวังบอดแพ้วบอกเจ้าคือยังได้ไรเด้อมื้อนี้แล้วบอกว่าเอาคุณว่าสุราออกบ่แล้วว่าซะ
เบา
เจ้าก็อีบุมเจ้าก็อีบุม
ๆว่า อันละวาน เอาคือว่าดีๆลาออกแล้วว่าสันว่าเพราะว่าดีๆลาออก
แม่แม่จะวางสั้นบอกที่ ขอบคุณนะคะบอดน่ารักกับทีมงานเขาตลอดนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็มีโฟกซองด้วยนะคะ ก็นี่ ของเตาเรานะคะ
พี่ไปดูตีบ
มา
เดี๋ยวคีบเอาดอก
กินได้หลายเด้อหลวงพี่
มาค่ะ อร่อยมาก
เลือด
เพิ่มพลัง เดี๋ยวสิบ่มีแห้งมาอื่น
มากินน้ำกันจ้าพี่น้อง